สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมก๊อฟห้าสิบสี่นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะเราจะพาเพื่อนๆนะฮะมาชมรถ HONDA Civic FC อ่าหลายๆท่านนี่ชื่นชอบมากเลยนะผมขึ้นชื่อว่า HONDA Civic นี่ขายดีเทน้ำเทท่าตลอดเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นโมเดลไหนก็ตามนะฮะวันนี้เรามากับโมเดล FC นะผมก็จะมีให้เลือกอยู่สองรุ่นย่อยนะฮะก็คือเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะจะมีรุ่นย่อย E กับรุ่นย่อย อี แอล นะผมณตอนนี้ทางห้าสิบสี่นิวัฒน์เราเนี่ยมีให้คุณเลือก สิบ คันนะครับผมณตอนนี้นะมี สิบ คันและจะมีเข้ามาเพิ่มอีกนะครับผมอันนี้คือแค่แบบส่วนหนึ่งเท่านั้นนะฮะจะมีส่วนที่ยังไม่มาอีกนะเออท่านใดที่หา HONDA Civic FC นะผมติดต่อมาทางห้าสิบสี่นิวัฒน์ได้เลยนะตอนนี้เนี่ยที่จอดนะตรงนี้มีให้คุณเลือกถึงห้าสีเลยนะผมก็จะมีสีดำสีเทาสีเงินและสีขาวนะผมมีให้เลือกนะแล้วก็มีสีน้ำเงินนี่ สีนี้บอกเลยว่ามีเสน่ห์มากๆนะผมคันสีน้ำเงินคันนี้นะนี่คือสีน้ำเงินนะไม่ใช่สีเทานะนี่คือสีน้ำเงินนะผมสีนี้บอกเลยว่ามีเสน่ห์และหายากมากๆนะผมท่านใดนะฮะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะผมผมฝากนิดนึงนะตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่า YouTube มันเป็นอะไรมันไม่แจ้งเตือนบนฟีดนะครับผมก็ติดตามนะฮะกดติดตามนะผมทั้งในช่องทาง YouTube Channel แล้วก็ช่องทางแฟนเพจ Facebook นะผมแล้วก็กดสั่นกระดิ่งนะหรือว่ากดแจ้งเตือนก่อนนะครับผมจะได้ไม่พลาดนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางช่องเราเนี่ยเพื่อนๆหลายท่านคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าทำไมคลิปมันไม่แจ้งเตือนบนฟีดเลยนะผมก็แนะนำว่ากดสั่นกระดิ่งด้วยจะได้มีแจ้งเตือนเนาะอ่ะวันนี้นะครับผมเราจะพามาชมนะฮะเจ้า HONDA Civic FC หนึ่งจุดแปด นะผมมีให้เลือกสองรุ่นย่อยรุ่น E และรุ่น อี แอล นะผมทีนี้เนี่ยหลายๆท่านก็จะถามว่าไอ้รุ่น E เนี่ยมันต่างกับรุ่น อี แอล ยังไงและความแตกต่างนี้ราคามันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะผมจะบอกให้ฟังนะฮะในรหัสรุ่น E เนี่ยราคาเริ่มต้นตอนนี้อยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่น บาทนะผมรุ่นเริ่มต้นนะรุ่น E นะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่น บาทแต่สำหรับรุ่น อี แอล นะฮะรุ่น อี แอล เนี่ยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกแสนหกหมื่น บาทอ่ามีส่วนต่างแล้วนะครับผมไอ้ส่วนต่างเนี้ยมีอะไรแตกต่างกันบ้างวันนี้จะพามาชมกันนะผมเรามาเริ่มจากที่ รุ่น E กันก่อนนะครับผมในส่วนของรุ่น E เนี่ยมันจะมีตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ไล่ไปจนถึงปี สองพันสิบแปด นะครับผมท่านใดที่หา Civic รุ่นเริ่มต้นรุ่น E ไม่ได้เน้นออปชั่นเน้นในส่วนของงบประมาณนะผมเจ้า E นี่ก็น่าสนใจนะผมเพราะว่าเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่น บาทเท่านั้นนะผมอย่างคันนี้นะฮะคันนี้เนี่ยจะเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมปี สองพันสิบเจ็ด ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ ห้าแสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถสีเทานะผมภายในนะผมจะมีให้เลือกอยู่สองสีก็คือสีเบจกับสีดำนะเรามาดูสีเบจก่อนนะผมว่าสีเบจเป็นยังไงนะฮะเรามาเริ่มกับภายนอกก่อนเนาะในส่วนของออปชันภายนอกนะผมสำหรับรุ่น E เนี่ยไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แต่ไม่มีในส่วนของไฟอัตโนมัตินะอ่ะมีไฟ daytime นะผมไฟตัดหมอกไม่มีนะในรุ่น E นะไฟตัดหมอกไม่มีนี่คือการตกแต่งภายนอกนะผมที่กระจกมองข้างนะผมกระจกมองข้างเนี่ยก็ไม่มีไฟเลี้ยวนะเนี่ยตรงเนี้ย ไฟเลี้ยวไม่มีนะผมจะมาอยู่ตรงนี้แทนอยู่ตรงแก้มด้านหน้านะครับผมนี่นี่คือไฟเลี้ยวของเขานะครับผม อ่านี่คือไฟเลี้ยวนะ ถัดลงมาที่ล้อนะครับผมก็จะเป็นล้อขนาด สิบหก นิ้วนะฮะ ไม่ใช่สี two-tone ไม่ได้เป็นแบบปัดหน้าเงาเป็นสีเงินธรรมดาขนาด สิบหก นิ้วนะครับผมที่ถัดมาด้านหลังนะครับผม ด้านหลังของเขานะ กล้องมองหลังไม่มีนะครับผมอ่าออปชั่นความปลอดภัยนะกล้องมองหลังไม่มีนะครับผมส่วนไฟท้ายนี่เหมือนกันนะฮะไฟท้ายเหมือนกันกันชนด้านหลังไม่มี parking sensor นะครับผมอันนี้คือออปชั่นภายนอกของรุ่น E นะครับผมอ่ะย้ำอีกทีนะออปชั่นมีอะไรบ้างสำหรับรุ่น E ไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะฮะเป็นแบบฮาโลเจนแต่ว่าไม่มีระบบอัตโนมัติเปิดปิดนะแล้วก็ไฟตัดหมอกไม่มีล้อแม็กขนาด สิบหก นะครับผม ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างไม่มีนะครับผมอันนี้คือภายนอกแล้วก็กล้องมองหลังไม่มีนะครับผมอ่ะทีนี้ภายในอ่ะมาดูภายในนะผมเดี๋ยวดูจากฝั่งนี้แหละจะได้เห็นชัดๆภายในเนี่ยจะมีให้เลือกสองสีก็คือสีครีมสีเบจกับสีดำนะผมโดยปกติแล้วถ้าเป็นรุ่น E เนี่ยเบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับผมไม่ว่าจะเป็นสีไหนก็แล้วแต่จะเป็นเบาะผ้าแต่คันนี้พิเศษหน่อยเจ้าของเดิมนะฮะไปหุ้มหนังมาแล้วนะผมแล้วก็ทำลวดลายให้มันเหมือนกับ ของเดิมเหมือนของเดิมเหมือนรุ่น อี แอล เลยนะผมอ่ะดูสวยดีนะมีเดินตัดตัดดำตรงกลางด้วยแล้วก็ทำเป็นเหมือนลาย Kevlar ด้วยเหมือนเหมือนออกห้างเลยนะครับผมก็ทำลวดลายให้เหมือนเหมือนเบาะป้ายแดงเนาะทีนี้ออปชันด้านในของรุ่น E เนี่ยมีอะไรบ้างก็เป็นออปชันพื้นฐานที่มีทั่วไปก็คือพวงมาลัยควบคุมวิทยุนะผม multifunction นะก็เป็นพวงมาลัย multifunction ควบคุมเครื่องเสียงนะครับผมไม่มี cruise control นะ cruise control ไม่มีในรุ่น E นะผมอ่ะทีนี้มาดูตรงกลางเครื่องเล่นนะผมเครื่องเล่นจะเป็นเครื่องเล่นขนาด ไม่ใหญ่นะผมเป็นเครื่องเล่น ซี ดี นะครับผม บลูทูธอะไรพวกนี้นะ ซี ดี ใส่ไม่ได้ด้วยนะผมเป็นเครื่องเล่นบลูทูธ เอ็ม พี สาม นะครับผมก็เชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้เชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ได้เชื่อมต่อบลูทูธได้รับสายโทรศัพท์ได้แต่หน้าจอจะเป็นหน้าจอขนาดเล็กนะผมและในส่วนของระบบแอร์ก็จะแยกลงมาเป็นหน้าจอต่างหากนะครับผมมันก็จะมีหน้าจอสองชั้นเนาะทั้งหน้าจอแสดงผลเกี่ยวกับเครื่องปรับอากาศหน้าจอแสดงผลเกี่ยวกับวิทยุนะผมจะแยกออกจากกันนะครับอันนี้คือการตกแต่งนะฮะของรุ่น E นะประมาณนี้นะผมเครื่องเล่นไม่มีอะไรนะเป็นเครื่องเล่นแบบธรรมดาปกตินะครับผมเป็นเครื่องเล่นธรรมดาปกติไม่ได้มีความพิเศษอะไรมากมายนะครับผมอ่ะอันนี้คือ ออปชันในส่วนของรุ่น E นะคุณจำได้เนาะมีอะไรบ้างนะ ทีนี้เรามาดูรุ่น อี แอล กันบ้างนะผมในรุ่น อี แอล เนี่ย ราคาเริ่มต้นมันอยู่ที่ หกแสนหกหมื่น บาทนะครับผมก็จะมีตั้งแต่ปี สองพันสิบหก จนถึง สิบแปด เหมือนกันเลยนะผมเหมือนกันเลยนะอย่างคันนี้เนี่ยเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะฮะราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่น บาทนะปี สองพันสิบแปด นะคันนี้สีน้ำเงินนะผมมาดูภายนอกกันก่อนนะผมในรุ่น อี แอล เนี่ย ออปชันที่คุณจะได้นะผมก็จะได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีระบบเปิดปิดอัตโนมัตินะครับอันนี้มีเพิ่มเข้ามานะระบบเปิดปิดอัตโนมัติด้านล่างกันชนมีในส่วนของไฟตัดหมอกให้นะครับอ่ามีไฟตัดหมอกให้นะ ทีนี้ถัดมาด้านข้างนะผม ด้านข้างจะเป็นล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะผมเป็นสี two-tone ปัดหน้าเงานะผมเป็นล้อแม็กสีดำปัดเงาสวยมากนะผมนี่นะเห็นปะลายมันจะดูสปอร์ตมันดูซิ่งนะครับผมและไอ้ตรงนี้ ไอ้ตรงนี้เนี่ยคือไฟหรี่และไม่ใช่ไฟเลี้ยวนะผมส่วนของไฟเลี้ยวจะขึ้นมาอยู่ที่กระจกมองข้างแทนนะครับผมนี่คือความแตกต่างนะความแตกต่างนะนี่คือแค่ด้านหน้าเท่านั้นนะไฟเลี้ยวจากตรงนู้นขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะผมและไอ้ตรงนู้นเป็นไฟหรี่แทนนะทีนี้มือจับประตู เป็นโครเมียมจากเดิมที่ในรุ่น E เป็นสีเดียวตัวรถนะฮะในรุ่น อี แอล คุณได้โครเมียมที่มือจับประตูนะครับผมอ่าด้านข้างนะฮะมีความแตกต่างประมาณนี้ทีนี้ด้านท้ายนะครับผม ด้านท้ายของตัวรถในรุ่น อี แอล คุณได้กล้องมองหลังนะ ได้กล้องมองหลังนะผมเวลาถอยเข้าซองก็จะสะดวกสบายเนี่ยมีกล้องมองหลังหนึ่งตัวนะผมไฟท้ายเหมือนกันนะครับไม่ได้มีความแตกต่างกันแล้วก็ที่กันชนด้านล่างก็ไม่มี parking sensor เหมือนกันสิ่งที่เพิ่มเข้ามาอย่างเดียวก็คือกล้องมองหลังเท่านั้นนะครับผมทีนี้แหละภายในมาไปดูภายในกันนะครับผม ภายในเนี่ยสิ่งที่ได้เพิ่มเติมขึ้นมาจากรุ่น E อย่างแรก Cruise Control นะฮะระบบควบคุมความเร็วนะครับผม Cruise Control นะมีเพิ่มเข้ามาที่พวงมาลัยฝั่งขวานะครับผมอ่าแล้วก็หน้าจอตรงกลางนะครับเป็นหน้าจอขนาดใหญ่นะขนาดใหญ่เลยนะผมหน้าจอนี้แสดงผลทุกอย่างนะครับผมทั้งระบบเครื่องปรับอากาศทั้งระบบเครื่องเสียงทั้งระบบการเชื่อมต่อต่างๆและรองรับ Apple CarPlay นะฮะรองรับ Apple CarPlay ด้วยนะผมท่านใดที่ใช้ iOS นะฮะ Apple iPhone นะก็สามารถที่จะเสียบสาย ยู เอส บี นะผมแล้วก็เสียบเข้าที่ตู้โทรศัพท์เพื่อใช้ Apple CarPlay ได้นะผมก็สะดวกสบายจะเปิด Google Map จะเปิด เอ่อเพลงผ่านแอปพลิเคชันต่างๆสามารถทำได้เลยนะผมและเครื่องปรับอากาศของเขาก็แสดงผลเข้าไปอยู่ในหน้าจอนะผมด้านล่างจะไม่มีหน้าจอแยกเหมือนรุ่น E แล้วนะผมอ่ะอันนี้ก็คือการตกแต่งของเขานะผมและตัวเบาะ ตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะผมคนขับนะเฉพาะคนขับนะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับผม แปด ทิศทางนะผมซึ่งในรุ่น E จะเป็นแบบ manual ปรับมือ และเป็นเบาะผ้าในรุ่นนี้ได้เป็นเบาะหนังจากโรงงานผลิตเลยนะผมและคันนี้เป็นภายในสีดำนะคุณก็ลองเลือกดูแล้วกันว่าคุณชอบภายในสีเบจหรือภายในสีดำซึ่ง ห้าสิบสี่นิวัฒน์มีให้คุณเลือกหมดเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นรุ่น E หรือรุ่น อี แอล นะฮะรุ่น E ก็จะมี สอง สีเหมือนกัน สีดำและสีเบจรุ่น อี แอล ก็มีให้เลือก สอง สีเหมือนกันคือสีดำและสีเบจนะครับผมออปชันอย่างที่บอกไปนั่นคือความแตกต่างระหว่างรุ่น E กับรุ่น อี แอล อยู่ที่คุณลูกค้าอยู่ที่ท่านผู้ชมแล้วว่าคุณจะเลือกออปชันแบบไหนที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคุณนะครับผมถ้าคุณเลือก E ก็แสดงว่าคุณเน้นเรื่องของการใช้งาน ซึ่งเครื่องยนต์ช่วงล่างมันเหมือนกันหมดนะผมต่างที่ขนาดล้อแม็กเท่านั้นเองนะผมในส่วนของเครื่องยนต์นะฮะไม่ว่าจะเป็นรุ่น E หรือรุ่น อี แอล นะผมก็ได้เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตรเบนซินรองรับน้ำมัน อี แปดสิบห้า พละกำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นิวตันเมตร มาพร้อมเกียร์ ซี วี ที ทั้งหมดนะฮะ และช่วงล่างของเขาด้านหน้าใช้เป็น MacPherson Strut นะฮะ ส่วนด้านหลังเป็น multi-link เน้นนุ่มนวลนั่งสบาย ท่านใดที่ชอบซิ่งๆ ช่วงล่างแข็งๆ อาจจะไม่เหมาะสมมาก ต้องเอาไปเซตเพิ่มเติมนะครับผม แต่ถ้าใช้งานแบบบ้านๆทั่วไปนั่งสบายมากๆสำหรับรุ่น Civic FC นะครับผม อ่ะนี่ก็เป็น สอง คันสีเทาและสีน้ำเงิน ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของสีดำเป็นรุ่น อี แอล นะครับผม คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบหก ราคาอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะผมสำหรับสีดำคันนี้นี่คือรุ่น อี แอล ภายในสีเบจอ่ะไปดูภายในสีเบจรุ่น อี แอล กันนะฮะ เมื่อกี้ไปดูสีดำมาแล้วใช่ไหม คันนี้เป็นสีเบจนะครับผมก็จะดูสว่างนะ มันก็จะดูสว่างดูไม่อึดอัดนะครับผมแต่ความสปอร์ตก็จะถอยลงไปนะครับผมและสิ่งที่ผมชอบรุ่นที่เป็นเบาะสีเบจนั่นก็คือตรงกลางตรงนี้ คุณจะเห็นว่ามันจะทำเป็นลวดลาย Kevlar ตรงกลางนะผมนะให้ตากล้องโฟกัสเข้าไปนะเห็นไหมมันเป็นลวดลายคาร์บอน Kevlar ซึ่งมันดูเท่มากและสีดำเนี่ยมันจะดูกลมกลืนกันไป มันจะมองไม่ออกนะผมมีเฉพาะสีเบจเท่านั้นนะที่จะมองออกแบบนี้นะครับผมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นรุ่น E นะรุ่น E ฝั่งนี้สิ นี่คือรุ่น E นี่คือรุ่น อี แอล นะครับผมก็จะสีดำสีเทานะฮะถัดมาก็จะเป็นในส่วนของสีเงินและสีเทาดำนะครับผมอ่ะสีเงินคันนี้ก็จะเป็นรุ่น E นะครับผม คันนี้เป็นรุ่น E ปี สองพันสิบหก เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโล ราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นนะฮะ ห้าแสนแปดหมื่น บาท คันนี้เป็นภายในสีดำเชิญชมนะฮะสำหรับรุ่น E ภายในสีดำเมื่อกี้เราไปดูรุ่น E ภายในสีเบจ เรามาดูรุ่น E ภายในดำกันบ้างนะผมเผื่อบางท่านอาจจะชื่นชอบแบบนี้นี่นะครับผมนี่คือสภาพเดิมๆของเขาก็คือจะเป็นเบาะผ้าอย่างที่ผมแจ้งไปในรุ่น E จะเป็นเบาะผ้านะผมแต่ว่าคันนี้เป็นเบาะผ้าสีดำนะครับผมมันจะดู ดุเลยนะภายในมันจะดูดุไปเลยนะครับผมคือมันจะดำทั้งคอนโซลหน้าทั้งพวงมาลัยทั้งตัวเบาะนะผมมันดูสวยดีนะผมท่านใดที่ไม่ชอบความสว่างไสวของสีเบรด สีดำก็น่าสนใจนะผมและคันนี้ราคาไม่สูงนะ ห้าแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นเลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลรถปี สองพันสิบหก นะครับผมอ่ะทีนี้ถัดมานะผมถัดมาก็จะเป็นในส่วนของสีเงินและก็สีเงินนะครับผมก็จะเป็นรุ่น E ทั้งคู่นะฮะคันนี้จะเป็นรุ่น E ทั้งคู่นะผมก็จะเป็นปี สองพันสิบหก นะฮะกับปี สองพัน เท่าไหร่ สองพันสิบหก ทั้งคู่เลยนะครับผมสองคันนี้นะราคาเท่ากันนะครับผม ห้าแสนเจ็ดหมื่น บาทนะฮะ ห้าแสนเจ็ดหมื่น บาททั้งคู่นะครับผมเลขไมล์แสนเจ็ดนะครับอ่ะทีนี้ถัดมานะผมก็จะเป็นในส่วนของสีเงินและสีขาวนะผมสีขาวก็จะเป็นรุ่น E สีเงินจะเป็นรุ่น อี แอล นะผมดูง่ายๆอย่างที่บอกดูล้อแม็กดูไฟตัดหมอกนะครับก็ง่ายๆดูแค่นี้แหละนะภายนอกเนาะส่วนภายในก็ดูออปชั่นนู่นนี่นั่นเพิ่มเติมประกอบเข้าไปนะผมจะได้ไม่ถูกหลอกแล้วก็จะได้ซื้อถูกรุ่นด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะผมท่านใดที่สนใจนะฮะ HONDA Civic FC ทางห้าสี่วัดเรามีเยอะกว่านี้นะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะครับหรือจะมา ทดลองขับมาชมคันจริงมาลองสัมผัสดูว่ารุ่น E รุ่น อี แอล อะไรมันเหมาะสมกับเราที่โชว์รูมห้าสี่นิวัฒน์ถนนราชพฤกษ์ได้ตลอดทุกวัน แปดโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก๊อฟห้าสี่นิวัฒน์ขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม